แบบใจหายอ่ะ คนคนที่เราคนคนที่เรารักนะ ที่จะต้องจะต้องไม่เจอกันอ่ะ มันรู้สึกนะ จริงๆ
ใจหาย
ใจหายใช่ใช่ทุกคนใจหายไหมคะ
อย่าลืมหายใจด้วย
ใจหายใช่ไหม
เออหายใจด้วย
พูดเนี่ยขนขนขนลุกมาก ๆ เลยนะ จริงวันนี้นะคะอ่ะพวกเราเนาะพวกแม่ค้าทุกคนนะ ก็ขออวยพรให้กับคุณตั้มนะคะ ขอให้คุณตั้มไปเปิดตลาดที่ไหน ก็ขอให้มีแม่ค้าพวกเราไปทุกคนด้วย แล้วก็ขอให้ไปเปิดตลาดที่อ่าแบบเฮงๆรวยๆนะคะ เป็นทำเลทอง ขอให้คุณตั้มโชคดีมีความสุข แล้วก็บุญรักษาคุณพระคุ้มครองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยน้อง.